ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Home Sweet Home Online ในฐานะที่เกมนี้ปิดมาประมาณ1เดือนเต็ม ผมได้โอกาสลองกลับมาเล่นดูนะ แล้วก็มีตัวละครใหม่เป็น Survival เข้ามาให้ทุกคนได้ลอง เดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิวแล้วกัน ตัวใหม่อย่าง Gwyneth เป็นผู้หญิงนะ ตัวใหม่นี้ ราคาอยู่ที่ 900 เขี้ยวหนุมาน ส่วน stat ก็จะเป็นพลังชีวิต 105 หน่วย พลังกายหรือ stamina 75 หน่วย สวด 3.25 ต่อวินาที แล้วก็มี ค่าคอร์สอยู่ที่ 5 หน่วย ส่วน skill ผู้ชำนาญมีด Gwyneth จะได้รับ item มีดสั้น สามารถเก็บได้ 2 อันสูงสุด ใช้เวลา 60 วินาที ในการเติมมีดสั้นไม่สามารถโยนทิ้งได้ ถ้าหากผู้โจมตีโดนผู้คุมจะติดสถานะเลือดไหล สร้างความเสียหาย 3 หน่วยต่อวินาที สถานะเลือดไหลลบล้างด้วยโล่คงกระพัน ถ้าหาก Gwyneth ไม่ได้ถือ item อาวุธระยะไกลจะสามารถใช้ทักษะปัดป้องด้วยการกด R ในระหว่างที่ใช้งานทักษะถ้าถูกผู้คุมโจมตีจะทำให้ผู้คุมติดสถานะมึนงง 1.5 วินาที และสร้างความเสียหายไว้ 15 หน่วย เมื่อทำการปัดป้องสำเร็จจะเสีย item มีดสั้น 1 อัน และ cooldown 30 วินาที สรุปง่ายๆคือมีดจะ stack ได้ 2 อัน ถ้าใช้มีดแบบปกติ จะทำการโจมตีไปที่ผู้คุม ทำ damage แล้วก็ติดเลือดไหล 3 วินาทีต่อหน่วย ส่วน skill จะต้องกด R เป็นการเหมือนกับการเคาน์เตอร์ ต่อไป คำสาปมีดอาราเม เมื่อใช้ Sharplet อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรจะ restore stamina 10 Sharplet นี่ใช่ประคำหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ 10 20 30 40 ตามเลเวลของ คำสาปเนาะ เดี๋ยวผมซื้อสดเลย ส่วน ตัวละครจะเป็นไง เจอกันในเกมครับ มาในส่วนของวันนี้คุยเกมกระตุกในส่วนของวันนี้จะใช้เป็น perk อย่าง ปรมาจารย์ศาสตร์เดินฉีดแล้วก็หยุดพัก perk ที่ผมคิดเอง
ผีราตรีครับผีราตรีครับ
ราตรีเหรอ มีเพื่อนได้วันนี้อุ้ย เล่นไม่เป็นเซิร์ฟปิดมาตั้งเดือนหนึ่ง อ่ะ Why is my PT เอ่ยเจอละ ราตรีอยู่ไหนอะ
ราตรีอยู่ชั้นสองครับ
โอ้ยเจนกูมันกระโปรกจังอะเออ
ว้ายผีมาเอาผมแล้ว ชึบจุกราตรีง่าย
ขออนุญาตเป็นตัวไม่สวดที่ได้สวดนะครับ อ๋อ ไอพีมันมี2สล็อตตัวเนี้ย
ใช่ไหม ไม่นั้นคงเก็บมีดไม่ได้หรอก แต่ว่าแต่
มือซ้ายถือมีด เนี่ย กูเจอแล้วตัวละครที่ใช้มือซ้ายถือของ
เซิร์ฟมันดูปิงปิงดีนะ อยากฟังอ่ะ
ไม่รู้เสียงมันแบบลูกครึ่งจัด
ลูกครึ่ง
หนักกว่าสตีเฟนก็ตัวนี้แหละ แต่ว่ากูชอบสตีเฟนมากกว่า
นะอะไรคนฝรั่งเขาสวัสดีอยู่แล้ว
เอาเพื่อนร่วง
อ้าวเพื่อนไปแล้วเดี๋ยวไปชุบก็ได้
ไอ้เจนไปเจนไป อือหือ โอ้โอโอ้โอโอ้โอกุ๊กกุ๊กกู
ดูเหมือนว่า
โอ้โดน
ตรง
โอ้มันสะท้อน skill ไม่ได้หรอ
ตรงนี้ 60 เลย ใช่ต้องเป็นแค่แพทย์ลงมาได้ปะลงมาลงมา
อ๋อมีดมันจิ้มนี่หว่ามันไม่ได้ปา อ๋อติด cooldown เว้ย
ดูแล้วตัวใหม่น่าจะเล่นยาก
ยากเลยไม่ชินเลย
ชุบเพื่อนอยู่ ใครรอดนะ โบ
ทำไมกูดูไม่ได้ไม่โปรเลยวะ
เพื่อนเพิ่งเกิดครับคุณพี่
เออลองเอามีดไปจิ้มหุ่นลาตีดู
เอามือเร็วงงสิเพิ่งบีบคอได้แค่สองฮิต เสียงมีดดู เข้าเล่มดีจัง
นี่ปัดได้แล้ว
สถานะไปเนี่ยหรือไม่ซ่อนอะไรเลย
เออ อุ้ยมีดหมดมีดหมดลืมไปมีดหมดมีดหมด ทำไรจับลมจับลมเหรออ๋อพี่มันฟันไม่ได้พี่ตรงเนี้ย
เออ
พี่ไม่โอจีเอาซะเลย อู้เจ็บอ่ะ กลัวแล้ว
แน่แหละ
สวยงามสวัสดิภาพของจริง
สักพักวาร์ปมาชุบฉับชุบฉับ อ่าข้าวสารเสพ
ตรงนี้หนึ่งรอบแบบชิว
เพื่อนเราสิ้นพระชนม์อีกแล้ว
ใครชุบดิแยกกันชุบเอ้ยไม่ดีมันตายคนเดียว
เดี๋ยวไปก็ได้
ขอไปสวดด้านล่าง
จัดไป
แต่ตอนนี้ขอหาของก่อน
เพื่อนตายได้แบบ
ไปเจอยา เก็บไว้ตัวเองใช้ คนรีวิวต้องได้ใช้ โอ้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 มันหายตัวมันหายตัวมันหายตัว
เพื่อนตายอีกแล้ว ใช้ของคำเกาะก็
โอ้มันบีบคอ
รอแป๊บ
ล่อมไปปะเนี่ย
อ่าผีเอาไอ้นี่นะ เอาสะท้อนสะท้อนความเจ็บปวด
ผมขอเลื่อนนะครับ อือหือเหมือนจะไม่ให้ง่ายๆ เรียบร้อยเลือดไปของมี
อ้าว ช่วยก่อน
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหมันไม่เอากู อืมเอาจิ้ม <laughs> ช่วยไม่ได้แล้วอ่ะหลุมตัน
แหวคอขาด
เดี๋ยวไปชุบ
ปักด้านล่างอีกหนึ่ง ทีนี้ก็ลำบาก
อือหือเคาน์เตอร์ไม่ได้แม่งไม่มาที
ยัน ยันเต็มเลย
โอ้โหแล้วทำไมทีนี้กูไม่ได้เป็นสตีเฟนวะ
<laughs>
แต่ว่ามีดตัวนี้มันพังหุ่นดีอยู่นะ
แรงมีดแรง
เหมาะกับการมาเหลาหุ่นจัด คือจิ้มปุ๊บคือยังไงหุ่นก็แตกอะถ้ามันไม่ว้ามา
แต่ผีมาสินะ คอเล่นคอฉันอีกแล้ว อ้าวยันหาย
กินยันได้เปล่า
อยู่ดียันก็วาร์ปหนี เละ
เพื่อนกู
เหมือนว่า ผีจะมี สิ่งที่เรียกว่าเบรนหรือเปล่า น่าจะไม่
อยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย ฮะ
ใครกดลิฟต์เพื่อนนี่หว่า
ลิฟต์
กดซะดังเลย โอ้โอ ไม่ปลอดภัย
เพื่อนโดนอยู่
สวยงาม
เอาจริง
เพื่อนปล่อยเลยเพื่อน
เอาจริง เอาจริงถ้า
กูโดดทำไมวะเนี่ย
เอ้ย โอเคหาเลย
คุณหูดีไหม
โอ้อยู่ใกล้อยู่ใกล้มากอยู่ใกล้มากหลังหลังหลังหันหลังไป อยู่ในแถวแถวห้องด้านล่างนั่นแหละเอ้ยนั่นน่ะเออ
เจอละ
จีจีแล้ว อ๋ออ๋อ
กูต้องได้ปัดก่อนต้องโชว์
<laughs> ต้องโชว์ อันนี้ครับเซโนฮันเตอร์ใช่ไหมครับที่ถืออยู่
นะครับ มึงไม่มาวะนี่ไง
แต่ยอดแล้วฟิตมากเลยว่ะเกียร์
ฉันรำสู่
ปักปักเออ ปักปัก
ไปก็ได้ไม่โตแล้วไม่โตแล้วพอ
เออ
เอ้ยเอาใหม่ตาหน้า เอาผีเวล
ตานี้
ตานี้วอร์ม
พอเริ่มเข้าใจ
ตานี้วอร์ม
ตานี้
ด่านที่สอง รอบนี้ขอแก้ หวาย ตรวจด้วยครับเพื่อน
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโมเมสัมปตินะโมสุขโตติสัญจินตาจะสัมภวาปัจจุบันนาปัญจพุทธาเสตินะโมสุขโตจะอนาคตานะมามิหังทาสเนหานะเม
Shit.
โหออฟตาย ไม่ใช่ออฟตายของตาย ฉันโดนปิด มันตายสอง ครับเฮ้ย โอ้ย โอ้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  โอ้ โอ้
Still
โหมันเปิดโล่ใส่ โอ้โอ้ ตายแล้วนี่ ตายแล้วนี่ตายแล้วนี่ ตายแล้วนี่ โอ้เจ็บนี่ โอ้ยดอ ช่วยผมด้วยครับ อุ้ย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  โอ้ยน่ากลัว โอ้โหแม่งแม่นจังวะ มาดิ กลัว
Oh shit.
กลัวจริงกลัวจริง ไม่ใช่เหมือนกลัวกลัวจริง
Knock it off.
เยอะครับ ขาดดาบด้วย โดน
Stop right there.
โอ้โอ้มาเร็วเหลือเกิน
Stop messing me, huh?
ไปยันไม่ได้ โอเค โอ้โหไม่ไหว
You're wasting your time.
ชีวิตที่สอง
You're wasting your time.
แถวนี้เหรอ
Oh, I'm losing blood.
ต้องไปเอายา เพื่อนแตก เล่นไม่ได้เลยตอนนี้ โอ้โอ โอ้โออยู่คนละฟาก แม่งตีเฉียว พวกเพื่อนตายแล้วเหรอ เดี๋ยวมันจะไปเอาออฟ ไม่เสมอไป นี่มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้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  พี่ผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วออฟช่วยด้วยค่ะ เนี่ยพี่ใหญ่ห้าวจัด ไปต่อยผีให้เลย หลอกจริง เอาครับพี่ออฟอย่าเพิ่งตายเดี๋ยวหนูไปช่วย โอ้พี่ออฟหาย โอ้พี่ออฟโดนยำตีน cover มีจัดไป โอ้ยอย่าทำอะไรพี่ใหญ่
Be kidding me.
เออ โอ้โอไม่น่าเลยไม่น่าไปยุ่งไม่น่าไปยุ่งไม่น่าไปยุ่งโอ้โห โอ้โหไม่น่าไปยุ่งเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยกลัวแล้วครับพี่ โอเค ได้ยังได้ยังรอด ไอ้แน่ เปลี่ยนเป้าหมายเหรอ เชื่อแล้วพี่ออฟกู เวนชิเบย ตายไหมน่ะ เสียง เห็นได้ชัดเลยว่าไม่อยู่แล้ว
I get.
โอ้ย โอเค โอเคเลย โอเคโอเค โอ้ยมันโอ้โหทีมสอง โอ้ย
More.
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน โอเค ขอยื้อจนตัวตาย เฮ้ยพอเฉย โอ้ย โอ้อ๋อไม่เห็นจริง โอ้เห็นแล้ว โอเคปัดได้ โอ้แค่นี้คุ้มแล้วได้ปัดตั้งหลายรอบคลิปนี้ โอเค โอ้อย่างยากเลย เจอแต่ผีเป็นๆไม่นะ สำหรับตัวใหม่อย่าง Gwyneth ผมว่าดีเลยนะตัวนี้ อึดด้วย จูผีได้ดีด้วย ติดนิดเดียว stamina น้อยไปหน่อย ตัวนี้แนะนำให้ลองตัวดี แนะนำ เรื่อง perk ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ดวงดี มันใช้ดวงดีหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าผมขอใช้เป็นปรมาจารย์ศาสตร์ไว้ก่อน แล้วก็สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า See you again เจอกันครับ